รัฐบาลได้อนุมัติเงินเยียวยาล่าสุดให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ 10 จังหวัดสีแดงเข้ม รวมทั้งหมด 14 กลุ่มอาชีพนะครับ โดยผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาก็มีทั้งผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม และผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระค้าขายต่างๆ ก็จะได้รับเงินเยียวยาเช่นกัน โดย 14 กลุ่มอาชีพที่จะได้รับเงินเยียวยาก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่ 1 มี 9 อาชีพ อาชีพที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร ศิลปะบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ อาชีพการขายส่งขายปลีกและซ่อมยานยนต์ อาชีพขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า อาชีพเกี่ยวกับกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ และอาชีพเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร ถ้าเป็นลูกจ้าง ประกันสังคมม.33 ภาครัฐก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้ 50% ของเงินเดือน สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาท และก็จะได้เงินสมทบสำหรับผู้ที่เป็นลูกจ้างคนไทยอีกคนละ 2,500 บาท รวมแล้วจะได้เงินเยียวยาสูงสุดคนละ 10,000 บาท สำหรับลูกจ้างประกันสังคมม.33 ส่วนผู้ที่เป็นนายจ้างประกันสังคมม.33 ที่อยู่ในกิจการ 9 กลุ่มอาชีพนี้ ภาครัฐก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้ตามจำนวนของลูกจ้างที่มีอยู่ มีลูกจ้าง 1 คนจะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท และได้สูงสุดไม่เกิน 200 คน ส่วนผู้ประกันตนในมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่อยู่ใน 9 กลุ่มอาชีพนี้ รัฐบาลจะให้เงินเยียวยาช่วยเหลือคนละ 5,000 บาท ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการที่มีลูกจ้าง แต่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา 33 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ และก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาตามจำนวนลูกจ้างเช่นเดียวกัน มีลูกจ้าง 1 คนก็จะได้เงินช่วยเหลือ 3,000 บาท ถ้ามี 10 คนก็ได้ 30,000 บาท ประมาณนี้ครับ ส่วนผู้ประกอบการเจ้าของกิจการที่ไม่มีลูกจ้างและไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา 40 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาท ส่วนกลุ่มที่ 2 เป็นผู้ที่อยู่ในกิจการที่มีแอปถุงเงิน ก็คือเคยร่วมโครงการของภาครัฐมาก่อน ทั้งในส่วนของร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านโอท็อป ร้านค้าทั่วไป ร้านค้าบริการ และกิจการเกี่ยวกับการขนส่งสาธารณะ ซึ่งไม่รวมกิจการขนาดใหญ่ ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกัน โดยรายละเอียดของเงินเยียวยานะครับ ก็คือถ้าเป็นผู้ประกอบการเจ้าของกิจการที่มีแอปถุงเงินนะครับ และมีลูกจ้าง ก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา 33 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ และท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนของนายจ้างก็คือมีลูกจ้าง 1 คนได้ 3,000 บาท ถ้ามี 10 คนก็ได้ 30,000 บาท ส่วนผู้ประกอบการที่มีแอปถุงเงินอยู่แล้วนะครับ และไม่มีลูกจ้างนะครับ ก็คือท่านทำเองขายเองทำคนเดียว ก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา 40 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ และท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ 5,000 บาท นี่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเงินเยียวยาล่าสุดในพื้นที่ 10 จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่ง 10 จังหวัดที่จะได้รับเงินเยียวยาก็ประกอบด้วย กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสงขลา สำหรับผู้ที่อยู่ใน 14 กลุ่มอาชีพ ทั้งที่อยู่ในระบบประกันสังคม และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ทั้งที่มีลูกจ้างและไม่มีลูกจ้างนะครับ ขอให้ท่านรีบไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่าน ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ และท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาโดยเร็วที่สุดจากภาครัฐครับ